เส้นตึงทานวดทานวด อาการปวดก็จะเบาแล้ว ยานวดคลายเส้นมีแห้งทาได้ดมได้ในกล่องเดียว สั่งซื้อและเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เก้า แปด ห้า สาม แปด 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 และห้างขายยาใกล้บ้านท่านเด้อ ดื่มเจเฮิร์บคอฟฟี่ได้แล้วมื้อนี้มีขายกับตัวแทนจำหน่ายทุกสาขา มาแล้ว พร้อมหับฝากเจเฮิร์บไปดื่มเลย กาแฟที่บ่มีน้ำตาล กาแฟที่บ่มีไขมันทราน บ่มีคอเลส
มาแล้วเด้อพี่น้อง ยาพื้นเมืองลาว เป็นยาดีที่สกัดจากธรรมชาติ สะอาด ปลอดภัย บ่มีผลข้างเคียง ได้รับการยั่งยืนจากกรมอาหารและยา เป็นต้นว่า ยาปัว
กล่องสีเขียวแผงสีเขียว
มันอยู่ในอัน มันอยู่ในอันนั้นเด้นี่
มีโลโก้ของ
ขอกราบสวัสดีเจ้าค่ะสวัสดีตอนที่สายนะเจ้าค่ะหลังจากไปหาเห็ดมาเจ้าค่ะ
เก้าโมงครึ่งมันก็ได้การแล้ว
สิเกี่ยวข่าวต่อเจ้าค่ะ มื้อนี้ก็หลายคนมาเกี่ยวเจ้าค่ะ ที่หลายคนนะเขามาเกี่ยวไส้หนีนะคะ <laughs> ว่าไปแล้วพี่น้องก็มีแต่ญาติพี่น้องกันแล้วมาเกี่ยวซอยกันบริจ้างไผค่ะบริจ้างไผกาว่าเกี่ยวรอผลนะเจ้าค่ะฝนตกมากันเช้าเจ้าค่ะ ข้างล่างนางนี่ยายบุญเจ้าค่ะยายบุญกับคุณละผูกงัวพาดไว้แท่นั้นล่ะค่ะอืม โอ้ย บ่เห็นบ่นี่นะโอ้สบายดีก่อนตังเกี่ยวยันบ่ได้เกี่ยวบ่ใส่ฟ้าเกี่ยวยันค่ำพุ่นน่ะเจ้าค่ะ โดย ก็บ่ฮู้ว่าฝนสิตกหรือบ่ตกคุณแม่ก็ออกมานะพี่น้องมื้อนี้นะ ก็เห็นแดดเนาะเจ้าค่ะก็เห็นแดดแต่แดดแจ้ง
ก็เลยเกี่ยว
เพื่อว่าแดดเอ้าพ้นก็บ่รู้นะเจ้าค่ะ
วันที่สิบเอ็ดแหละเจ้าค่ะมันสิมา
กำลังยาว ฮะ
วันที่สิบเอ็ดเจ้าค่ะ
วันที่สิบเอ็ด
อ่า ร้อยละเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นขึ้นเวียดนามมื้อนี้
วันนี้วันที่หยังสะ
ที่เก้า
วันนี้วันที่เก้าที่สิบที่สิบเอ็ดอาจสิมาฮอดมื้ออื่นก็อาจสิมัดเลยเจ้าค่ะ มามาเกี่ยวข้าวน้ำกันเจ้าค่ะอ้ายเอื้อยทั้งหลายเจ้าค่ะ ลงมือเกี่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะแต่บ่ได้เรียบร้อยเรียบร้อยคือว่าการลงมือเกี่ยวเจ้าค่ะถ้าเกี่ยวแล้วก็อีกอีกคงหลายหลายมืออยู่เจ้าค่ะ
ธรรมนาเห็นหน้าลายส่งโทษ
เกี่ยวมานี่ก็มันก็แล้วไป แล้วซองให้เจ้าค่ะ เกี่ยวตะกร้าก่อนพี่น้องตะกร้า อันแถวให้ที่เกี่ยวนี่เป็นตะกร้าเก้าเจ้าค่ะ แม่นเป็นตะกร้าเก้าที่เคยตกกล้านะเจ้าค่ะ แล้วดำกระดำน้ำล้างหมูแต่ว่าเกี่ยวก่อนเจ้าค่ะ
ความเตือนมาฝากตอน
ยายลีก็มาตาสร้างก็มาตาสร้างเพิ่นบ่ได้เกี่ยวเพิ่นค่าตากเข่าเจ้าค่ะ
นำมามอบให้ท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านได้
สวัสดีพี่น้อง
ยายลีพายของเอาหยังคะจับกบบ่คือหยัง
มื้อนี้แชร์วางกล่อง
แล้วกบสบายดีพี่น้อง
<laughs> เห็นได้กบน้อยตัวหนึ่งเจ้าค่ะ อันของที่เพิ่นคัดของนี่คือคัดของแมงมันเจ้าค่ะ
เฮคอฟฟี่กาเฟดีกาเฟแซ่บกาเฟบำรุงร่างกายเป็นกาเฟ
นี่แหละพ่อนเข้าก็สิว่างประมาณนี้แหละเจ้าค่ะ
บอกมีไขมัน
วางต่อกันก็ได้เด้อเจ้าค่ะบ่ได้อัน อันเกี่ยวเป็นพ่อน
มีปัญหาเกี่ยวกับความดันเบาหวานแบบนี้ก็ดื่มเจเฮิบคอฟฟี่ได้เช่นเดียวกัน
พูนเบาแป๊บน้องเหมยน้องเหมยกับมื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนนะเจ้าค่ะ
ออกแบบมาเพื่อ
วันเสาร์
วันเสาร์
สุขภาพโดย
เบาแป๊บน่ะออกโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะบ่มีเงินเฮียนก็ออกไปค่ะเฮียนจบมากะอ่าเป็นนายงัวนายควายเจ้าค่ะ
เองเพิ่นก็ใส่หญ้าหวานละกองครีมเทียมจากน้ำมันต้นข้าวอืมแล้วก็สาร
เราจะเป็นนายคนวะ
อันนี้คือยายบุญเจ้าค่ะ
อาหาร บ่ว่าจะเป็นวิตามิน บี หก มีแคลเซียมมีแมกนีเซียม
ขอยืนแอคชั่นซะก่อนนะคะนางจากชิลงเกี่ยวเจ้าค่ะ
กล้วยอ่ามีต้น
เกี่ยวยายบุญเกี่ยว
มีเม็ดองุ่น
ยาวไปยาวไป
มีเกากี้อ่าแล้วก็มี
บอกยายบุญเกี่ยวยายบุญเกี่ยวสิว่า ยายบุญอัน
หลากหลาย
แกงเกี่ยวว่าสิซับหน้าผากอำมาราอีกว่าสิว่าอีกเนาะพี่น้อง
อ่ามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพบอกินได้เนาะท่านผู้ฟังเนาะ
เมื่อยบ่ยายบุญ
จะเบิ่งแยงรักษาสุขภาพเอา
เมื่อยก็นั่งพักเด้อเอ้ยเอ้ย
กินเป็นประจำทุกมื้อทุกมื้อรับรองว่าจะสุขภาพดี
กรุ๊บคือเหียนเท่าล่ะ
เป็นตัวช่วยในการ
เอาไม่บ่
ปรับความสมดุลของร่างกายของ
เป็นคึมๆพี่น้องคึมๆ
อย่างแน่นอน
เจ้าค่ะเป็นคึมๆเอาเอา
มันแดดนกเข้าเลย
เจเฮิบคอฟฟี่เพียงที่
เอาเฮ็ด
เอาผลสิมาวันที่สิบเอ็ด
มีแต่ว่าเอาเฮ็ดบ่จักเอาพ้นสีดำลงมา
ศูนย์กะปีกะเป่านั่นเองเนาะ
อายุเขาเวียดนามขึ้นตะข้างมือนี่บ่ได้พลาดเลย
การดื่มเจเฮิบคอฟฟี่นี่ก็เป็นการ เพิ่มอ่าเสริมสร้างอนุมูลอิสระให้ร่างกายของท่าน
มือก็พอ ฮอดที่สิบเอ็ดซ้ำต้องมียายี่มาเลย
แล้วก็เสริมสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายของท่านเมื่อท่านมีอ่าเวียกมีงานที่จะต้องเฮ็ดแบบนี้ก็ต้อง
เกี่ยวข้าวไปน้ำแล้วก็พังหมอลำหน่อยไปน้ำเจ้าค่ะ
เบิ่งแยงดูแลร่าง เมื่อร่างกายของท่านแข็งแรงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็บ่มีปัญหาแม่นบ่เนาะท่านผู้ฟังเนาะอ่าการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ก็
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ เปลี่ยนสถานการณ์เลย
ข้าวก็ค่อนข้างจะงามอยู่พี่น้อง
ต่อเมื่อสุขภาพเราแข็งแรงแล้วเราก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เพราะว่า แถวนี้เคยปลูกผักปลูกหญ้านะเจ้าค่ะ
ได้สะดวกสบายไปไสมาไสก็ได้เนาะ
มาเด้อจ้าพะยากินข้าวไหมเจ้าค่ะ
อ่าส่วนหลายท่านท่านใดที่ขับรถขับลางขับรถขับเรือแบบนี้มักปวดหัวเข่าเนาะท่านผู้ฟังเนาะเจเฮิบคอฟฟี่ก็จะช่วยเข้าไป เสริมไขข้อ ให้กับข้อต่อต่างๆในร่างกายของท่าน
ข้าวนี่เป็นข้าว ข้าว
อ่า
ข้าวเตี้ยมุมบ่
เป็นส่วนช่วยเสริมสร้างได้ดีปรับความสมดุลของร่างกายของท่านพร้อมนั่นเองเด้อ
ข้าวของตัวเองเขาบ่จักพันธุ์นะเจ้าค่ะ
แม่นเลย
และนอกจากนี้เจเฮิบคอฟฟี่ก็สามารถกินได้บ่ว่าจะเป็น
ฮะ ข้าวยัง ข้าวพันธุ์ใหม่
ท่านเองบ่ท่านชายบ่กะดื่มเจเฮิบคอฟฟี่ได้เช่นเดียวกันอีพ่ออีแม่บางท่านก็อาจจะ
ห้องเขาไปใหม่มาไหม
เข้า
บ่เคยดื่มกาแฟแบบนี้กะดื่มได้เนาะเจ้า
ค้างเหล้าแตกพี่น้อง
ค้างเราเอามาล่าจะแตกที่ฮักเลยเนาะ
บ่เป็นหยังเพราะว่า อยู่ใน กาแฟเจเฮิบมีคอเลสเตอรอลดื่มทุกมื้อให้เป็นมื้อที่ดีครบจบในหนึ่งซองลองเลย
มามาเจ้าค่ะมาเกี่ยวข้าวน้ำกันนะเจ้าค่ะพยากินข้าวใหม่เจ้าค่ะ
สั่งซื้อโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สี่ หนึ่ง เก้า หก สี่ และจะทันจำหน่ายทางฝุ่นละอองจากดังจากปากด้วยการจามและการเว้าหรือฮ้องและผู้คนที่สามารถติดเชื้อโดยการหายใจหรืออาการเอามือไปจับพื้นผิวที่มีฝุ่นละอองเหล่านั้นและจุด
พร้อม
เกี่ยวก็แม่นว่าบ่เข่าเด้
ประสงค์ของพยาธิโควิด สิบเก้า จะเข้าไปทำให้ปอดของคนเฮาเป็นส่วนหลายและระยะการฝังตัวของพยาธิโควิด สิบเก้า แม่นภายใน หนึ่งถึงสิบสี่ มื้อและลักษณะเด่นของโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันมีดังนี้ผู้รับเชื้อบ่มีอาการแสดงออกกวดพบเชื้อเป็นจำนวนหลายแผ่ขยาย
เขาค่อนข้างจะงามอยู่เจ้าค่ะน่าจะได้ขายอยู่นะคะ
หน้าอื่นก็บ่งามเนาะ
เชื้อได้ไว
เอาก็เกี่ยวให้หนึ่งจะฆ่าอยู่เลย
และกว้างขวางกว่าเก่าและอาการที่พบเห็นสำหรับผู้ที่ติดเชื้อพยาธิโควิดสิบเก้า
เกี่ยวท่านผู้ผ่อนผมนะเจ้าค่ะ
ตาแดง ขี้มูกย้อย มีผื่นขึ้น ไอ
โอ้ย
ไข้ มีขี้กระเทอ เจ็บคอ ปวดตนโต ถอกท้อง ถ้าหากท่านมีอาการเหล่านี้และอยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่ติดพยาธิโควิด สิบเก้า ให้ไปพบแพทย์ด่วนการตรวจเชื้อพยาธิโควิด
ระวังเด้อผู้ใดเป็นหวัด ไข้หวัดใหญ่นะแม่นะ
สิบเก้าแม่นฟรี ขอย้ำว่าฟรีค่ากวดพยาธิโควิด
เอาไป พอ
สิบเก้า
ไข่อันตราย
ขึ้นไปก็ได้ที่ขายยังแล้วชูกินเจ้าค่ะ
เป็ดไม่ลูกอ่อนเจ้าค่ะ
ฮะ
เป็ดไม่ลูกอ่อนเจ้าค่ะ
เจ๊ กบตัวอันนั้นเด้ตัวกบคุดได้เท่า ก้น ยังเลย
มันเป็นยัง อ่ามันควรก็
เออเข้าใจยากนะคะเพราะยายยูทูบน่ะเพลงฉันได้ฉันมันก็ติดเหลืองนะคะเออ
ติดเหลือง
เจ้า มามามาเกี่ยวข่าวนมอัมราเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ
ให้จะออกมาแล้วอยู่ในกล้องตัว
มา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  อันนี้กับแม่น้องทำเจ้าค่ะ น้องเหมยเจ้าค่ะ
สวัสดีอีกรอบพี่น้อง
น้องแป๊บเจ้าค่ะ ผัวอำมาลาเองค่ะ เออสิเป็นผัวป้าบ่ สิเป็นผัวละสาวอยู่บ่เบิ่ง พ่อเป็นตาเฮ็ดพันธุ์ได้บ่ล่ะ <laughs> ว่าไปเลยเนาะ
เอาโลดฉันซื้อให้กู้ให้ว่าสิ
ยาวไปยาวไปเจ้าค่ะสิแล้วให้นั่นแหละเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ แต่หลายคนเขาก็อาถามอยู่ว่าเจ้าเจ้าค่ะว่า อำมาลาจ้างบ่จ้างบ่ว่าสั่น บ่จ้างดอกค่ะ
เพิ่นสิเอาเข้าให้พี่น้องบ่จ้า
เกี่ยวเม็ดบ่
เกี่ยวเม็ดเข้า แล้วล่ะพี่น้อง แล้วให้
ลงให้ไม่ก่อนเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ ที่เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะให้ที่สี่เจ้าค่ะ กันแล้วตอนนี้กำลังลงให้ที่หาเจ้าค่ะ เขตในหัวนี่มี เจ็ดไห้พี่น้องมีเจ็ดไห้ เหลืออีกไห้หน่อยไห้หนึ่งพูน พูนจะบุญลงไห้บุญแล้ว โอ้เมื่อยน้ำกล้องได้เจ้าค่ะ ภาพก็ค่อยดีบ่ค่อยคมสัตว์ อย่าซื้อเครื่องใหม่นะเจ้าค่ะนะ ยาวไปยายไปยายรีสิค่ะเป็ดน้อยชูกิน
โอ้ยว่าละขาเป็ดน้อยเนาะ
ตัวใหญ่ก็ไว้ให้มันไข่เนาะ
โอ้ยเหม็นขนมันละวะ
<laughs> เขาก็ค่อนข้างจะงามอยู่เด้อพี่น้องทางนี้
งามเลยพี่น้องไว้เขาอำมาลาน่ะ
แต่ว่าเกี่ยวไปเกี่ยว เกี่ยวไปเกี่ยวไปก็สิบ่ฮู้ว่าเป็นอะไรนะคะ
สบายดีพี่น้อง
เนี่ย นอกหัวพี่น้องตัวนอกหัวนะงามงามเข่านางพูน นี่คือทุ่งรวงทองเจ้าค่ะ พูนสุดเล่งพูนแหละเจ้าค่ะพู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 น สุดลูกหูลูกตาแต่ว่าเขาบ่เป็นราคาอย่าไปสะอ่อนนะเจ้าค่ะ ปีหน้าเศษพ่อได้กินนี่ละ
ต้องออกบ่ได้แห้งถึงเนาะ
เออมันส่งออกบ่ได้พี่น้องเอ้ยมันคาโคยบิดเจ้าค่ะมันส่งออกบ่ได้แต่เก่าเขาส่งออกลาวออกจีนเนาะ ออกหลายๆประเทศออกเวียดพู มาที่นี้โคบิดเพราะว่า ในโกดังข้าวนะอัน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 อยู่เจ้าค่ะข้าวมันก็เลยบ่เป็นราคาอีกจักหน่อยก็เป็น ข้าวอัน ข้าวหน้าแซงข้าวหน้าปังนะเจ้าค่ะ
มันจะได้เลี้ยงเก่าแล้วเปลี่ยน เลี้ยงมันก็ปล่อยไป
อันนี้กับเพื่อนบ้านนะเจ้าค่ะที่มาปลูกมันกับนางวันเนี่ยเจ้าค่ะ ค่ะปลูกมันกับท่านได้ให้ดอกใบยักไห้ก็สิเป็นหยัง โอ้ยกบหลายหลายพี่น้องคันนาหกเท่านี้ มันให้เข่ามันล่มแล้วหมองมันงามเจ้าค่ะ
เออ มากวดมากวดเอาอีก
โอ้ยหังกะเกี่ยวเข่าซี่ให้พักกันนั่งลาบซาบอยู่นะ
เอามันเด็ด
ฮะ เดดกระเพราเกี้ยวแต่ว่ามันสุกแหละ
โย
ถ้ามันก้อยบ่
ให้พักผ่อนนะเจ้เอ้ย มันแดด ให้เขากินน้ำ
แดดก็บ่ห้ามเศร้าห้ามพัก
เจ้อำลาให้วันสามร้อยผมบ่พี่น้อง
ข้าวเกี้ยวให้มันแล้ว
ว่าที่ข้าสิโหมามื้ออื่น
เออว่าออกซื้อบ่ได้นะคะ
เขาเบิ่ง
ไม่เห็นบ่คะขนาดนางลงอันเฮ็ดปวกยังว่าเมื่อวานนี่ว่า
โอ้ ย
ว่างานบุญค่ะ
ต่ำกันเลย อันนี้ก็เพิ่นว่า
มื้อเช้านี้นะมื้อเช้านี่นางไปหาอยู่พี่น้องสิเว้าเรื่องเฮ็ดปวก ไปหาก็พ่ออีกค่ะหมู่หนึ่ง
ได้บ่
โอ้ได้สามตาค่ะ ยายแหล่ยายลุนเจ้าค่ะ จุ่มๆเลยนะเออเก็บม่วนก็เถอะ
ม่วนเด้เนาะ แน่ตอนเพลนี่ก็กินอันนั้นแหละจ้ะพี่น้องตอนเที่ยงนะ
บ่แล้วเบื่อแล้วก็สิหนึ่งไว้ใส่ตู้
บ่แล้วสิให้ตู้นั้นบ่กินเนาะ
ไว้ เอฟซี ที่น่ารักมาหาแล้วก็สิไว้หนึ่งสู้ข้าเจ้ากิน ให้นี่ยายบุญเกี้ยวคงเลียว โอ้ย คือมาจุกทองทบัดที่นี่ ให้นี่บ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง มือเกี่ยวจะจักพักก็สิได้คืนให้ก็เจ้ากินแล้วเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ ก็วางวางไว้ตามกอเข่าเลยพี่น้อง ไม่ยากหรอกเจ้าค่ะ พยากินข้าวไหม้มาเกี่ยวข้าวนะเจ้าค่ะมาเกี่ยวข้าวช่วยนะเจ้าค่ะ ฮ้อนเอ้าพี่น้องเอ้ย คือพ้นสิตกนี่แหละเจ้าค่ะ
แดดพี่น้อง แดดรักแดดเราได้
แดดเอาเอาเนาะ
แม่น
ขนาดครึ้มๆอยู่ยังฮ้อนเอ้า
มันบ่มีลม แต่ว่าฝนสิตกบ่จักพี่น้อง ฝนสิห้ามเข่าเอามาละ
ฝนตกมากก็ สิได้มาซอยกัน กู้เขาอีกแล้ว
บ่ได้มาซอยได้ เกี่ยวกับเกี่ยวให้เลย
กูโทรมาแต่บ้านนี่นะ แล้วผมเห็นมา
โทรมาถามเบิ่งบ่
เออ โทรมาถามเพิ่นว่าบ่มา
ถือร้านใต้กี่ตัวอีกแล้ว
หลานชายนางว่าสิมาเกี่ยวข้าวซอย เห็นโทรมาแต่ เมื่อคืนวานนี่ เวลาไปเห็นแต่เอื้อยมาซอย
เมื่อไหร่ได้เอื่อยก็ได้
ฮะ
เมื่อไหร่ได้เอื่อยก็
ขึ้นแล้ว
เออ
ไปใส่
เมื่อ
มีเวียกบ่
ตั้งเหลว
ฮ้อนอ้าวเจ้าค่ะพี่น้อง เกี่ยวอีกจะกำจักได้ที่ขึ้นพี่น้อง นี่แล้วให้จะขึ้นเจ้าค่ะ
อ่อนหลายพี่น้องเอ้ย แดดแดดบ่มีลม
เมื่อยแล้วเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าค่ะมาจากนี้สิได้ลาพักจากก่อนนะจ๊ะขึ้นไปหาเห็ดอยู่เห็ดกินก่อนนะเจ้าค่ะโดยสบายดี
สบายดีพี่น้อง
โดยเจ้าค่ะ
ไปแล้ว
โดยเจ้าค่ะ